เป็นสูตรที่ทำง่ายนะคะ เหมาะกับมือใหม่หัดทำมากๆเลยล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ
วันนี้มาทำเจลว่านหางจระเข้แบบง่ายๆกันนะคะ เหมาะกับมือใหม่หัดทำมากๆเลยล่ะค่ะ สังเกตดูนะคะ จะมีน้ำยางสีเหลืองๆออกมาจากว่านหางจระเข้นะคะ อันนี้เจ๊กุ้งเพิ่งตัดมาใหม่ๆเลยล่ะค่ะ ถ้านำไปใช้แบบนี้คันแน่นอนค่ะ นำไปแช่ในน้ำทิ้งไว้สิบนาทีก่อนนะคะ สังเกตที่สีของน้ำนะคะ สีเหลืองๆนี่แหละค่ะ คือยางของเขาค่ะ ไปลงมือทำกันเลยนะคะ เจ๊กุ้งทำคลิปการปอกว่านหางจระเข้แบบง่ายไว้นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ค่ะ เอาด้านข้างสองข้างออกก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ ทำตามภาพได้เลยนะคะ เอาด้านข้างของเขาออกก่อนเลยค่ะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนได้เลยค่ะ เพื่อง่ายต่อการล้างและการปอกนะคะ จากนั้นนะคะ นำไปล้างน้ำยางอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ ล้างหลายๆรอบนะคะ จนน้ำเป็นสีขาวไม่มีสีเหลืองค่ะ หลังจากล้างเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไปปอกเปลือกกันเลยค่ะ โดยใช้ที่ปอกผลไม้นี่แหละค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้ได้เนื้อเจลมากค่ะ ปอกทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วพักไว้ก่อนค่ะ ปอกทั้งสองด้านนะคะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อเจลล้วนๆแบบนี้นะคะ ปอกให้ครบทุกอันเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไปล้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้ยางเขาหมดเลยนะ ล้างหลายๆรอบเลยค่ะ แล้วก็นำไปวางพักให้แห้งค่ะ เราจะได้เนื้อเจล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เนื้อเจล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใสสะอาดเลยนะคะ จากนั้นก็นำกรรไกรนี่แหละค่ะ มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ อย่าลืมทำความสะอาดกรรไกรให้สะอาดก่อนนะคะ ไม่แนะนำให้ทำครั้งละเยอะๆนะคะ ควรทำครั้งละ สองถึงสาม ใบก็พอค่ะ เพราะว่าอายุของเขานะคะ จะเก็บได้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อใสๆชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นนะคะก็นำไปเข้าเครื่องปั่นได้เลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เราจะได้เนื้อเจลว่านหางจระเข้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากปั่นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็นำช้อนนี่แหละค่ะ มาตักฟองด้านหน้าเขาออกค่ะ พอน้ำเจลใสๆจะอยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นฟองค่ะ ตักออกได้เลยค่ะ น้ำเจลใสๆอยู่ด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นก็เทใส่ภาชนะค่ะ ถ้าไม่แน่ใจนะคะ เราก็ตักฟองออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่อยๆช้อนออกนะคะ ตักจนเห็นเนื้อใสๆของเขาข้างล่างนะคะ แต่อย่าเพิ่งนำไปใช้นะคะ เดี๋ยวมีขั้นตอนก่อนค่ะ ให้นำสำลีนะคะมาชุบเจลว่านหางจระเข้ที่เราทำนี่แหละค่ะ ทาที่ใต้ท้องแขนทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบว่าเราแพ้ว่านหางจระเข้หรือเปล่านะคะ ก่อนที่เราจะไปใช้กับใบหน้าค่ะ ถ้าเราไม่คันไม่แพ้ก็พร้อมใช้งานกับใบหน้าแล้วล่ะค่ะ ปิดฝาให้แน่นแล้วเข้าตู้เย็นนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ